เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดกล่องต้นกล้าพันธุ์ผักที่เราซื้อมานะคะ ตั้งใจมากค่ะ ว่าจะทำสวนครัวเล็กๆ เป็นสวนครัวแบบใช้พื้นที่น้อยๆ วันนี้เนี่ยสั่งต้นกล้าเป็นพวกสลัดต่างๆนะคะ สั่งมาไม่เยอะค่ะ เดี๋ยวจะลองเออทดลองปลูกดูว่า จะเป็นยังไง เพราะว่าผักที่เลือกมาเนี่ยก็เป็นผักที่เรากินได้ค่ะ เพราะตัวเราเองก็มีข้อจำกัดในเรื่องพืชผักบางอย่างที่กินไม่ได้นะคะ วันนี้ก็เลยจะได้เป็นพวกสลัดต่างๆ พวก กรีน กรีนคอส เรดคอส อะไรพวกนี้แหละ ประมาณนี้ เขาแพ็คมาอย่างดีเลยนะคะ เป็นการแพ็คของที่เราก็เพิ่งเคยเห็นค่ะ เพราะว่าไม่เคยสั่งต้นไม้เลย วิธีการที่เขาแพ็คมาดีมากค่ะ น่าสนใจมากๆ เป็นความรู้อย่างหนึ่งเลย เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะรอดไหม ต้นไม้เนี่ยรอดแน่ แต่คนปลูกเนี่ยไม่รู้ว่าจะรอดไหม ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ให้พักให้เขาหายใจก่อน แล้วก็ จะเอาไปอนุบาลใน ขวดเล็กๆที่เราจะเตรียมเอาไว้ค่ะ ก่อนที่จะลงเป็นกระถางหรือว่าอะไรที่พอจะหาได้ในอนาคต เอาละค่ะ หลังจากที่เราออกมาจากกล่องแล้วนะคะ ให้เขาเจอน้ำเจออากาศสัก สองสาม วันแล้ว เดี๋ยววันนี้เราก็จะเอาเขามา เอ่อ ใส่ใน กระถางเล็กๆก็แล้วกันค่ะ แต่ว่าพอดีเรามีถ้วยนะคะ เป็นถ้วยขนมถ้วยอาหารที่ซื้อมา เอ่อ ทำการค้าเล็กๆน้อยๆสมัยก่อนนั่นแหละค่ะ ยังเหลืออยู่ค่ะ ก็เลยเอามา เจาะตรงก้น แล้วเดี๋ยวเราจะเอามาแทนกระถางค่ะ ดินปลูกก็เตรียมเอาไว้แล้วนะคะ เอาออกมาเทใส่กะละมังพักไว้ แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มลงมือปลูกกันเลยค่ะ วันนี้ก็เตรียม เอ่อ กระถางไว้ประมาณ ห้าสิบ อันนะคะ ตามจำนวนของผัก ที่เราสั่งมาเลยค่ะ สำหรับผักที่จะปลูกในวันนี้นะคะ ที่เราสั่งเอามาก็จะมีฟิลเล่ สิบห้า ต้น เรดคอส สิบห้า ต้น กรีนคอส สิบ ต้น กรีนโอ๊ก สิบ ต้น แล้วก็ยังมี คะน้ายอดอีก สิบ ต้นด้วยค่ะ แต่หลังจากที่มาเช็คต้นไม้ดูนะคะ ก็จะมีบางต้นที่เขาเล็กเกินไป แล้วก็บอบบางเกินไป พอมาถึงเราแล้วเนี่ยก็จะอืมดูแล้วไม่น่าที่จะรอดนะคะ ก็เลยต้อง จำ จำใจทิ้งเขาไปค่ะ ก็จะเอาแค่ที่เหลือก็แล้วกัน เพราะว่าที่เหลือนี้ก็เยอะอยู่นะคะ วันนี้เนี่ยก็เริ่มงานตั้งแต่ประมาณบ่าย บ่ายโมงกว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ากว่าจะเสร็จเนี่ยเราจะใช้เวลา นานเท่าไหร่นะคะ แต่บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเกร็งไปหมดทั้งมือทั้งแขนทั้งขานะคะ เพราะว่าความที่เขาเป็นต้นเล็กๆ และก็เราก็ไม่มีประสบการณ์เลย ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน ก็เลยค่อนข้างที่จะระมัดระวังแล้วก็ ทนุถนอมเขามากค่ะ กลัวว่าเขาจะตายเพราะมือเรานี่แหละ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ทุกอย่างคือการเรียนรู้ ทุกอย่างเป็นประสบการณ์เสมอนะคะ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยมีความชอบในเรื่องต้นไม้ค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ แต่ก็พยายามมาตลอดนะคะ แล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่เห็นเขาเติบโตค่ะ ที่มองเอ่อด้านบนๆนั้นก็ยังเห็นกะเพรานะคะ ที่ยังรอการแยกต้นอยู่ค่ะ เพราะว่าเอ่อได้มาแบบ ต้นแน่นเลย มีหลายต้นอยู่ในถุงเดียวกันนะคะ ก็คงจะเป็นโครงการต่อไปที่จะแยกต้นกะเพราค่ะ แล้วก็ยังมีโครงการเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการทำสวนครัวแบบง่ายๆของเราค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะคอยติดตามชมกันนะคะ เพราะว่ายังมีเมล็ดพันธุ์อีกหลายชนิดเลยค่ะ ที่สั่งมาแล้วยังไม่ได้ลงกระถาง ยังไม่ได้มีการเพาะใดๆ ก็หวังว่าภายในเดือนนี้แหละค่ะ ที่จะได้เริ่มต้นเพาะแล้วก็ลงมือปลูกอย่างจริงจังค่ะ สำหรับมือใหม่อย่างเราเนี่ย ใครมีอะไรแนะนำก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ อะไรที่เป็นประโยชน์ ก็อยากจะได้รับคำแนะนำจากเพื่อนๆค่ะ วันนี้ผักสลัดที่สั่งมาก็ ลงกระถางใกล้จะเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำไปก็มือสั่นไปด้วยค่ะ เหนื่อยมากๆบอกเลย แต่ก็หวังว่าความเหนื่อยในวันนี้จะออกดอกออกผลให้ชื่นใจในวันหน้าค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ ทุลักทุเลเหนื่อยไปไปด้วยกันเลยใช่ไหมคะ จากนี้แล้วเดี๋ยวก็จะรดน้ำแล้วก็จะวางเขาไว้ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นที่โล่ง มีแดดรำไรในตอนเช้านะคะ แต่สิ่งที่ยังหวั่นๆอีกอย่างหนึ่งก็คือหอย ไม่แน่ใจว่าตอนกลางคืนเนี่ยจะแอบมา กินต้นอ่อนของเราหรือเปล่านะคะ วันนี้ใช้เวลานานมากค่ะ กว่าจะเสร็จก็สี่โมงเย็นกว่าๆเข้าไปแล้ว ได้เวลารดน้ำผักพอดีเลย เห็นแค่นี้ก็สดชื่นมากๆค่ะทุกคน ต่อจากนี้ไปก็รอวันที่เขาเติบโตนะคะ เป็นทั้งอาหารตาทั้งอาหารใจด้วยค่ะ หวังเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขไปด้วยกัน